ไม่เห็นมีองค์กรไหนในประเทศไทยที่ทำอย่างนี้เป็นแหล่งข้อมูลและน่าเชื่อถือในการที่จะเลือกซื้อสินค้า
นิตยสารฉลาดซื้อเนี่ยค่ะก็มีการทำทดสอบสินค้าต่างๆโดยที่ไม่ได้รับสปอนเซอร์ ทำให้มันน่าเชื่อถือเนาะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มี ส่วนได้ส่วนเสียกับตัวสินค้า
เราก็คิดว่าผู้บริโภคทุกวันนี้เวลาซื้อสินค้าหรือบริการอะไรพวกนี้นะคะมันมีให้เลือกเยอะเราก็ถูกกระตุ้นให้ซื้อตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราอยากจะให้ข้อมูลกับผู้บริโภคให้เขาเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปใช้ในการเปรียบเทียบว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ เราจะไม่ได้รับสินค้ามาจากผู้ผลิตเราจะเดินเข้าไปในจุดขาย ในห้าง ในร้านค้าต่างๆ ซื้อเองทำตัวเหมือนผู้บริโภคทั่วไป จากนั้นพอได้มาแล้วเราก็ทำรายละเอียดส่งห้องปฏิบัติการ เป็นห้องปฏิบัติการที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน เพราะฉะนั้นเราสามารถพูดได้เต็มปากว่าเราไม่ได้รับทุนสนับสนุนจากใครเราก็มีผู้บริโภคเป็นผู้ลงทุนให้เราไปซื้อสินค้าและบริการมาทดสอบ
ภารกิจของฉลาดซื้อทำการทดสอบสินค้าและบริการนั้นผมถือว่าเป็นองค์ความรู้อันจำเป็นของสังคม
เป้าหมายสูงสุดเนี่ยก็คือการลดการใช้สารเคมี
ผมจะซื้ออะไรจะใช้สินค้าและบริการอะไรผมต้องเช็คก่อนฉลาดซื้อถ้าอันนี้ตรวจสอบไปแล้วแล้วค่อยไล่ตามไป
อย่างโน้ตเองเนี่ยก็มีโอกาสช่วงที่ เลือกซื้อเครื่องฟอกอากาศนะคะก็ได้อาศัยข้อมูลจากนิตยสารฉลาดซื้อเนี่ยแหละเป็นแหล่งอ้างอิงในการตัดสินใจ ทำให้รู้สึกมั่นใจนะคะถ้าเรามีเวลาน้อยสินค้าบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่มีเวลาไปทำรีเสิร์ชเยอะๆอันนี้เขารวบรวมไว้แล้วแล้วก็สามารถอ้างอิงได้แบบรวดเร็ว
การซื้อมันคือพลังอย่างหนึ่งมันเหมือนกับการลงคะแนนให้สังคมถ้าเราลงคะแนนว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้ออะไรโดยผู้บริโภคส่วนหนึ่งเนี่ยตัดสินใจมันก็จะมีผลให้ผู้ประกอบการเขาต้องตอบสนองกับความต้องการของผู้บริโภคถ้าคุณต้องการได้สินค้าที่ดีอะไรเงี้ยค่ะสินค้าที่ปลอดภัยแสดงสิ่งนี้ให้กับผู้ประกอบการได้เห็นเขาก็จะสะท้อนกลับมาด้วยของที่ดีขึ้น
สนับสนุนองค์กรแบบนี้ค่ะทำหน้าที่เรื่องของการเป็นหูเป็นตา แล้วก็ช่วยดูแลสิทธิผู้บริโภค คอยตรวจสอบเรื่องของข้อมูลคุณภาพสินค้าค่ะ แล้วมันก็จะเป็นประโยชน์กับสังคมโดยรวม ซึ่งคิดว่าจำเป็นที่ต้องมีคนที่ทำบทบาทแบบนี้อยู่
ถ้าเกิดคุณมีสตางค์ส่วนหนึ่งที่คุณคิดจะเอาไปทำอะไรในแนวให้เกิดประโยชน์บ้างเนี่ยมันก็ต้องผ่านการคัดสรร มันควรไปสู่ที่ที่เกิดประโยชน์สูงสุด องค์กรสาธารณะทั้งปวงที่เกี่ยวกับในแนวนี้นะผมว่าอันนี้คือเบอร์หนึ่งของผม